จากคำถามแรกเป็นคำถามทางโทรศัพท์นะคะ สวัสดีค่ะคุณอำนาจ
สมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
ลูกอัณฑะผมมันไม่เท่ากันมาตั้งแต่เกิดครับ แต่ว่ามีอาการปวดขึ้นมาเป็นระยะระยะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณอำนาจ
ห้าสิบหกครับ
ถ้าไม่เท่ากันตั้งแต่เกิดเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ที่พบบ่อยก็จะมีอันที่หนึ่งก็คือเวลาเกิดมาเนี่ยมีไส้เลื่อนออกมาด้วย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เจอบ่อยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คือลูกอัณฑะเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ในช่องท้อง
ค่ะ
เวลาลงมาเนี่ยมันจะต้องลงมาในที่เย็นๆในถุงอัณฑะถึงจะสร้างตัวอสุจิได้ดี
อืม
ค่ะ
ตอนลงมาก็จะดึง ถุงที่เรียกว่าเพอริโทเนียมหรือเยื่อบุช่องท้องลงมาด้วยนะฮะเยื่อบุช่องท้องพอลงมาแล้วเนี่ยมันจะปิดไป
ครับ อืม
ค่ะ
พอปิดไปปั๊บอวัยวะในช่องท้องก็ลงมาไม่ได้
ครับ
อืม
แต่พอบางคนลงมาแล้วปิดไม่ไม่ไม่ปิดดี
ไม่สนิท ครับ
ค่ะ
อวัยวะในช่องท้องก็ลงตามมาด้วยเพราะฉะนั้นเกิดมาก็มีไส้เลื่อนตั้งแต่เกิดเลยได้
ค่ะ
อืม
กลุ่มที่สองก็คือเป็นถุงน้ำ
ครับ
นะฮะ พอลงมาแล้วเนี่ยนะฮะ ปกติแล้วพอลงมามันจะปิดแล้วตรงส่วนปลายมันจะมีกระเปาะเป็นน้ำอยู่
ครับ
ค่ะ
นะฮะแต่บางคนเนี่ย มีช่องเชื่อมอยู่แล้วน้ำเข้ามาได้
อืม
อ๋อค่ะ
ก็จะมีถุงน้ำที่ใหญ่ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ค่ะ
บางคนเนี่ยพอลงมาแล้วเนี่ยนะตอนหลังเกิดมีปัญหาบางอย่างการดูดซึมของน้ำไม่ได้
ครับ
มันก็จะมีน้ำสะสมสะสม
ค่ะ
อืม
ที่พบบ่อยกว่านั้นคือลูกอัณฑะไม่ลงเลยอันนี้เจอบ่อยกว่าอีก
โอ
ครั้บ
ค่ะ
นะเจอประมาณร้อยละหนึ่งของเด็กเกิดใหม่เลยแรกๆออกมาเท่ากัน
อืม ครับ
พอโตมาแล้วเนี่ยเริ่มจะมีเด็กบางคนที่เห็นว่าข้างหนึ่งฝ่อไป
อืม
ข้างหนึ่งโตตามปกติ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะใหญ่ข้างเล็กข้างอันนี้ก็เจอได้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เจอบ่อยในกลุ่มที่เป็นก็เรียกว่าคางทูมมัมส์หรือคาง
ค่ะ
อืม
ทูมคางทูมพอตรงนี้เริ่มยุบเนี่ยมันจะลงที่อัณฑะบางคนเป็นข้างเดียวอัณฑะก็จะใหญ่บวมเบิ่มเลย
อืม
โอ
อืม
แล้วพอการอักเสบหายเนี่ยลูกอัณฑะข้างนั้นจะฝ่อไป
้
อืม
นะอันนี้ก็เป็นไปได้
ค่ะ
หรือว่ามีการผ่าตัดบางชนิดเช่นไปผ่าไส้เลื่อน
ครับ
แล้วไปโดนเส้นเลือดที่มาที่ลูกอัณฑะ
ค่ะ
ลูกอัณฑะก็ฝ่อลง
อืม
นะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทำไมลูกอัณฑะข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็ก
ค่ะ
อืม
ปกติคนเราสองลูกอัณฑะสองข้างเนี่ยผมว่าต่างกันไม่เกินซีซีหนึ่งอ่ะมันควรจะใกล้เคียงกันมาก
ใกล้เคียง
ค่ะ
ปวดลูกอัณฑะนี่ถามว่าเจอบ่อยไหม
ครับ
นะที่ผมทำงานอยู่เนี่ยนะ เจอทุกวันไม่มีวันไหนไม่เจอคนปวดลูกอัณฑะเลย
อืม
ค่ะ
อาการปวดลูกอัณฑะเนี่ยเราต้องตรวจดูว่ามีอะไรผิดปกติไหม
ค่ะ
ครับ
นะในกลุ่มที่เจอบ่อยก็คือปวดจากเส้นเลือดขอดที่เจอบ่อยอีกอันหนึ่งก็คือติดเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
อืม
แต่ติดเชื้อแบคทีเรียนี่ตรวจง่ายมาก
ค่ะ
บางคนดึงเกงลงมายังไม่ทันเดินเข้าไปตรวจเลยเห็นแต่ไกลเลย
โอ้ ทำไมล่ะคะ
มันจะแดงบวม
ค่ะ
นะฮะแต่กลุ่มที่เจอเยอะที่สุดนะ
ค่ะ
ไม่รู้สาเหตุ
อ้าวเหรอครับ
อ๋อ
ตรวจไม่เจออะไรคือเขาแค่ไม่สบายใจกลัวเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ครับ
ก็แค่แนะนำว่าไม่มีอันตราย
ค่ะ
นะฮะอาจจะต้องแก้พฤติกรรมที่เราสังเกตว่าเราทำแล้วปวด
ค่ะ
เช่น
ครับ
นั่งขับรถทางไกลแล้วหนีบหนีบอยู่ตลอดอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เจอบ่อยมากนะฮะกลุ่มที่สองปวดรุนแรงพอสมควรอาจจะต้องใช้ยารับประทาน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะลดอาการปวดลดอาการอักเสบที่ครอบคลุมกว้างๆนะเพราะเราไม่รู้สาเหตุชัดเจน
อืม
ค่ะ
กลุ่มที่สามคือปวดรุนแรงมากบางคนกินยาไม่ดีขึ้นจะต้องฉีดพวกยายาชาผสมพวกสเตียรอยด์
โอ้ครับ
ค่ะ
บล็อกพวกเส้นเส้นประสาทซึ่งเราอาจเชื่อว่าอาจอาจจะเกิดจากการอักเสบของเส้นประสาท
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ไม่เคยเจอใครเป็นอันตรายในกลุ่ม
อืม
ค่ะ
ที่ไม่รู้สาเหตุ
ครับสบายใจขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับคุณรักครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ